แฟนกรี๊ดเลย ช่อง3จับ กองทัพพีคประกบนางเอกยิ้มสวย เคมีมาแน่ ฟินรอได้ หลังพระเอกดาวรุ่งกองทัพพีคเคยออกมาเปรยๆถึงผลงานละครเรื่องใหม่อีกเรื่อง นอกจากดุจอัปสรหนึ่งในซีรีส์ดวงใจ เทวพรหมว่ากำลังจะได้เล่นในแนวดราม่าสืบสวนสอบสวน ทริลเลอร์ประกบคู่นางเอกอายุรุ่นคราวเดียวกัน เคยเจอกันผ่านๆมาแล้วบ้างตามงาน ในชื่อของนางเอกคนนั้นมีอักษรย่อมอม้าอยู่ในชื่อด้วย จนแฟนๆไปคาดเดากัน แล้วหวั่นว่าสาวคนนั้นคือใครกัน ล่าสุดก็เปิดเผยออกมาแล้วว่านางเอกคนนั้นก็คือสาวยิ้มสวยงานแน่นแถมฝีมือดีอย่างอุ้ม อิษยา นั่นเอง และมีผลงานละครเรื่องนั้น ละครเรื่องแม่เลี้ยงจากค่ายทีวีซีน และนอกจากพีคอุ้มแล้วยังมีนักแสดงมากฝีมืออย่างแอน ซีเรียมร่วมบทเด่นด้วย สำหรับแม่เลี้ยงสร้างจากบทประพันธ์ มายากาหว่าของณรัน เรื่องย่อ เมื่อแม่เลี้ยงอย่างพลอยแสงต้องมาเลี้ยงดูลูกอย่างดารินกาญ พลอยแสงรักและตั้งใจจะดูแลลูกสาวคนนี้ให้เติบโตอย่างงดงาม ทว่าไม่เคยรู้เลยว่าความรักและความปรารถนาดีที่มีให้จะถูกตีความไปในทางตรงข้าม ไม่เพียงแต่เกลียดชังแม่เลี้ยงอย่างสุดหัวใจ หากลูกนกกาหว่าอย่างดารินกาญไม่ได้อยู่เฉยๆ แต่กลับวางแผนร้ายมากมาย เพื่อฟาดฟันและกำจัดพลอยแสงให้พ้นไปจากชีวิตของเธอ ความรักของพลอยแสงจะทำร้ายอนาคตที่บดบังดวงตาและดวงใจของดารินกาญได้อย่างไร บทพิสูจน์ของความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่นกกาหว่า กำลังรออยู่ตรงหน้านี้แล้ว